อ่าทับมาแล้วทับมาแล้ว
เป้แต่ติดดาวจับมือ
จับมือน้องก่อนจับมือน้องก่อนเร็ว แตะมือกันแตะแล้วแตะแล้ว
จับไม่โดนนะ
ยังไม่โดนยังไม่โดนนะโดนวันนี้อ่าโดนนะโดนนะโดนนะเอาได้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 
เอาละเอาละ พี่ต้าสับดิสับลองเก้าไหม
เออ
ชนเนื้อสับเลย
ยืดยาวๆยืดยาวๆ เจ็บ เนี่ยเนี่ยมีลูกส้นเนี่ยมีลูกส้น
เนี่ย
อืมอาจจะเล่นนะเนี่ยนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้าจับไม่ได้มีลูกส้น
นักเลงจัด
เมื่อวานผมโดนทีสองทีเมื่อวานเนี่ย อันเนี้ย ประตู
เอาลูกบอลใช้ไม่ให้เตะเลย
โอ้ย
เอาลูกบอลใช้ไม่ให้เตะเลย
ย่านคือกัน
ฮะ
ย่าน
ไม่เหรอ
อย่าอย่าให้เรียนเลยตื่น
ตั้งร้อยกับเตะเหรอ
มันแทงแต่มาแล้วบอลเนี่ย งางากบแต่
อ้าว จับมือจับมือจับมือจีจี น้องเพชรน้องเพชรนะ จับมือจับมือ ตึงตึงตึงอ่ะตึงตึงหน่อยน้องเพชรตึงตึงตึงเร็ว ตึงตึงตึงเอาเร็ว เป็นความน่ารักแน่นะอ่าพระเอกแตะมือน้องหน่อย จูบจูบจูบมาจับมือกันจับมือกัน ดูดิดูดิใครเอ็นดูน้องนี่ น้องเพชรเนี่ยจับมืออีกแล้วอ่าจับเลย จับมือจ้าจับมือจ้าจุ๊บมาจุ๊บมือเห็นไหมเป็นภาพที่น่ารักนะครับ
นี่มีเพื่อนเล่นละ
อืม
จุ๊บไม่เลิกเพชร
ต้า
เออ
จุ๊บไม่เลิก
อืมสวัสดีครับคุณซีครับเป็นไงเป็นไงเนี่ย จับภาพรัวรัวรัว
เอาใหม่เอาใหม่เพชรเอาใหม่จุ๊บใหม่
อืม จุบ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 
ตัวน้อยก็ชอบใจนะ
เออ เพชรจุ๊บใหม่
เอ็นดูน้องเอ็นดูน้องเอ็นดูน้อง
เออเอาจุ๊บกันไหมจุ๊บกันไหมเพชรจุ๊บไหม ขอยังขอยังเพชร
ดีนะไม่โดน
อืม ดูความน่ารักน่ารักของน้องเพชรครับ
เน่เน่เน่
นี่มีลูกส้นนะนี่ มีลูกส้นมีลูกส้น
เออ
ดูสิ อะไรครับ โอ้
เขาพายใช่ไหม สามสามสิบแปด ตัวเล็ก สามปี อ๋อก็เริ่มก็เริ่มมีเล็กๆนั่นแหละตามวัย
จุ๊บกันจุ๊บกันเออจุ๊บจุ๊บโอเค เออเอาจุ๊บนานด้วยเออเอาไหมเอาไหม เออ
อืม
เข้าท่าเข้าท่า อ่ะจุ๊บอีกอะจุ๊บอีกอะ
ถ่ายรูปแม่อาจารย์ สวัสดีครับถ่ายรูปไปถ่ายรูปเข้ามาถ่ายรูป อ่ามามามา นี่
ได้กี่เกียร์ตัวไหนพี่
สวัสดีจ้าวันนี้ลูกส้นนะ ไฮไฟใช่ไหมใจไฟใช่ไหมไทยไฟใช่ไหมอ่าไทยไฟนี่ ดูดิดูดิน้องดูดิ นี่เขาเล่นความน่ารักของเขาความซนของเขานะครับ น้องเพชรก็จะซนๆหน่อยๆ อืม
อ่ะจุ๊บไหมจุ๊บไหม อ่ะจุ๊บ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 ไหมจุ๊บไหม
สวัสดีครับพี่วงจานทร์ เอาอีกทีเอาอีกที
พายจุ๊บไหมเออ
จุ๊บทั้งวันเลยวันนี้จุ๊บทั้งวันเลย
อ่ะจุ๊บไหมจุ๊บไหมพ่อพาย
เออ
เออเตะเตะเตะ
เออ อย่าอย่าอย่า เด็กดื้อเด็กดื้อ อย่าเข้าใกล้ข้างหลัง ต้องเป็นมวย
อ่า
เมื่อวานเป็นสะกิดหลังทีเดียวลูกส้นมา ตึงตึงอีกแล้วอ้าวนี่ ไว้ที่น่ารักเด็กๆของเขา
จุ๊บจุ๊บกันใหม่แล
อนุบาลนะสามปี้
วเอ้
น้องเพชรก็สามปี
ยจุ๊บเอาจุ๊บเอาดูดดูดนั่น
เออ เออ เอาดูพลังเลยดูพลัง
เออเอาใหม่เอาใหม่เออ
ดูพลังจากพระเอก
เออ
อืม
อ้าวสู้กันแล้วอย่างนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตวัดงวงตวัดงวงใส่
เอาคืนเอาคืน
อืม อืม
แต่นางคือคือพวกอานมันอานเนี่ย
อ่ะเป็นไรพี่
มาปิดเสียงแล้ว
ตามมันเกี่ยงเลย ตามไปรับเพิ่นเลย